เอากลางทำไม
ที่ตัวตะเกียบ
สวย
ตึงว่ะตี้เนี่ย
ระวังข้างหน้า
ไอ้นี่มันเก่งนะเวียนไปเวียนมาสเต็ปมันดีไงน่าจะเล่นทางคอมใช่ไหม
ที่ดรอปที่ดรอป สองที่อะ
ปืนเพื่อนไปหาปืนก่อนเพื่อน
เนี่ยวันที่ยี่สิบสามเนี่ย วันที่ สามเนี่ย
สวยเฮ้ยสวยเพื่อน
โอ้โอ้ยาไม่ดีเพื่อน แล้วมันมีมีตัวเดียวตรงเนี้ย
ไม่มีปืนยิงไกลว่ะ
นึกว่ามันวาร์ปได้วะ <laughs> มัน
ยี่สิบ
นี่ไงมันมันตกเราอยู่ตรงเนี้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเก็บ
อ้อมอ้อมอ้อมด้อมเขาด้อมเขาให้เพื่อนด้อมเขาให้อ้อมด้อมเขาให้ เข้าเลยเข้าเลยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเดี๋ยวอ้อมเขาให้จะเพิ่งเข้านะฮัลโหล
หรือว่าจะเลื่อนนี่ก็ได้
อ้อมเขาก่อน ขึ้นเขาก่อนขึ้นเขาก่อน
จะสนุกสนานด้วย
นี่ หนักฮัลโหล โดนหัว สวย
มันใช้ skill skill อะไรวะ skill ที่ว่ามันมันมัน
มียาครับมียาครับ
เอามาเลยไปเบอร์เบอร์สามเบอร์สามมามาลอยหลังอันนี้เบอร์สาม
ยาไม่มีครับ
มันเจ็บแล้วเบอร์สามมาลอยหลังมัน มันมันหนึ่งที่ไอวอลสีขาว
ช่วยได้ไหมช่วยได้ฮัลโหล
แตกทำไมวะ
เล่นกับใครมาเล่นมาเล่นสายยิงหัว ดูไหมสายยิงหัว เหลือตีหนึ่งครับตีหนึ่งข้างบน
ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอย
อืม เก็บเลยไหม จะสู้ไฟนะจะสู้ไฟเอาไหม
เดี๋ยวหาชุบก่อนเดี๋ยวนานแล้วชุบก่อน
เออสู้ไฟ เออ
ตาม
ไม่กลัวหรอกแค่นี้
เดี๋ยวหาปืนยิงกับเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน เฮ้ยข้างหน้ามีปืน
ใจเย็น ไม่ตาย
เดี๋ยว
สอบสู้กันหน่อย
สิบเก้ามี น้องขอดูวันที่สิบเก้า
เฮ้ยเพื่อนมา เพื่อนมาข้างหน้าข้างหน้าลงเก็บเลย ยังไง ขี่รถไปเลย ไปฆ่าฆ่าอย่างเดียวตีเรา
หาเกาะ อ๋อลงนี้ลง
ลูกซองควง
อ้าว
เอาซองควงมา
มา
รอรอรอมันเกิดมาบางทีมันลงที่เดิม
วันที่ เป็นวันจันทร์หรือเปล่าวะ เออ พี่ไปเมียก่อนแล้วพี่ขึ้นมา เข้าก่อน
มีตัวประมาณ
เฮ้ย
วนวนของมึง
โอ้โห <laughs> มีอยู่ข้างบนน่ะเพื่อน ข้างบนตึกสูงๆอ่ะตรงนั้น
เดี๋ยวเจ็บหนักเจ็บหนักจะตายแล้วน่ะไอ้ตัวน่ะ
เอาปืนโคกไปยิงมัน
มันจะตายแล้ว
แล้วปืนโคกไปยิง มันมันมันอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยว
พามันไปเพื่อน
ครับ
ไม่มีเช็คก่อน
ออกมา
หนักเจ็บนี้ตัวอะไรเหรอ ลงป้อมมีเพื่อนช่วยด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ปวดจุดปวดจุด
ได้ไม่เร็ว อู้หู
ผมยกมือเมื่อกี้
พี่จะลืมเด้อ
เฮ้ยเพื่อนมันยิงโดนหัวผมกางไอ้วอก่อนไม่ให้มันซ้ำกางเอาก่อนเพื่อน มีวอเยอะอยู่มีวอเยอะอยู่ไม่เป็นไรอะไรวะเพื่อนมันยิงเข้าหัว
ไอ้วอลก็มียากไม่มีอ่ะ
ไปละ มันอยู่ตรงไหนอะ
ข้างหน้าข้างหน้าบนป้อมโดนหัว
โอเค ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลงเลยลงเลย
เข้าวงเข้าวงเข้าวง
มันขึ้นป้อมก่อน มันอยู่บ้านว่างผม
ในบ้านตัว ขึ้นบนบ้านเลย เอาเลยมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเพื่อน
เข้ากลางทำไม
ตัว
ตึงว่ะตี้เนี่ย
ระวังข้างหน้า
ไอ้นี่มันเก่งนะเบียนไปเบียนมาสเต็ปมันดีไงน่าจะเล่นในคอมใช่ไหม
ที่ดรอปที่ดรอป เพื่อนเพื่อนอยู่ไอ้ดรอปเพื่อน
มีตัวดิ
มีตัวมีตัวเดี๋ยวเข้าเข้าหลังให้เข้าหลังแป๊บนึงเดี๋ยวผมเข้าหลังครบครบด้วยครบด้วย
เออสวยสวย เข้าแล้วเข้าแล้ว
มันจะมาแล้ว เอาเลยเอาเลยมันจะดาวแล้ว
เอาได้เอาได้
ไป ไปไว้ไว้ไว้ ต้องกัน
สวยไหมเอาทีหนึ่งเลยไหมเพื่อน
ที่แบบนี้ก็ได้ดาวดาวดาวหนึ่งนะ
โอ้โหมันดูผมว่าผมตึงว่าผมตึงมันดูผมลงมาไอ้บอเยอะไหม
โอ้ยแรงเกินว่ะ
เข้าวงก่อนตามมาตามมา
ดาวดาว
สวยสวยสวยออกล่าง
ขอปั๊มยาก่อนแป๊บ
ดาว
สวยสวยโอ้
ถามว่าได้เพื่อนดาวแล้ว
มันมันมันมีสองตัวนะ
อืมเข้าเลย
ลงไปเลยเพื่อน
สวย
ไป
เก่งชนะฝีมือดีอ่ะเต็มแดงเลยขึ้นแดงคืนแล้วตอนนั้นลบปาดแดงแดงว่ะ